สวัสดีครับ พบกับโน้ต JSracingwheels ครับ อี พี นี้ฮะ เราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz ครับ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้ครับ คันนี้ฮะลูกค้ามาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับล้อยางโช้คครับซึ่งคันนี้ผมบอกว่ามันเป็นรถสีบรอนซ์คือจริงสีชูโรงของ Mercedes-Benz เนี่ยใน body เนี้ยสำหรับส่วนตัวเรานะสีบรอนซ์ตัวนี้สวยมากเวลาแต่งมาแล้วมันดูแบบว่าเรียบหรูนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยความโหดนะครับอย่างเช่นคันนี้ฮะคันนี้ครับลูกค้าครับมาจัดล้อ Gforged จี เอฟ ศูนย์สอง ครับขอบยี่สิบเป็นล้อสองชิ้นครับล้อสองชิ้นคืออะไรก็คือล้อที่ประกอบด้วยหน้าก้านและตัวท้องล้อเข้าด้วยกันโดยใช้หมุดมีความแข็งแรงพิเศษยึดเข้าด้วยกันทำไมล้อสองชิ้นมันถึงมีราคาแพงกว่าเพราะว่ากรรมวิธีผลิตมันทำได้ยากกว่าสองครับสำคัญเลยครับใส่แล้วมันสวยกว่าล้อชิ้นเดียวครับมันมีมิติที่ลึกที่โดดเด่นกว่าครับอย่างเช่นชุดนี้ฮะ Gforged จี เอฟ ศูนย์สอง ครับสีฮะสี Diamond Black ขอบ Polish ผมเรียกภาษาไทยง่ายๆเลยดีกว่าสีเทากันเข้มนะครับขอบเงานะฮะคันนี้สเปคล้อนะครับเป็นสเปคขอบยี่สิบซึ่งสำหรับบางคนที่ใช้ ซี สองสองศูนย์ อยู่อาจจะบอกว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่านะครับไม่แปลกครับจริงๆ ขนาดที่พอมองจริงมันควรจะเป็นสิบเก้านั่นแหละแต่ยี่สิบแบบมันโคตรสวยเหมือนคันนี้ฮะสเปคครับยี่สิบหน้า แปดจุดห้า Offset บวกสี่สิบครับส่วนในล้อหลังฮะในล้อหลังจะเป็นกว้าง เก้าจุดห้า Offset บวกสี่สิบครับ ใส่มาแล้วนะครับมันเต็มซุ้มอวบอิ่มครับแต่เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับการเลือกยางคือสิ่งสำคัญครับสำหรับรถ C-Class นะฮะผมใช้เป็นยางโยโกฮาม่า วี หนึ่งศูนย์ห้า ครับโดยไซส์ยางหน้านะครับจะเป็นสองสองห้า สามห้า ยี่สิบครับยางหลังนะครับจะเป็นสองห้าห้า สามสิบ ยี่สิบซึ่งไซส์นี้ใส่ไปแล้วบอกเลยนะฮะไม่ติดซุ้มครับและ fitment องค์ประกอบสวยแก้มยางสวยยางโยโกฮาม่า วี หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้ครับเป็นยางสปอร์ตเลยต้องบอกเป็นยางสปอร์ตเน้น performance สูงในการใช้งานนะครับที่สำคัญแก้มสวยผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นครับผมล้อสวยแล้วใช่ไหมเหลือช่วงล่างครับช่วงล่างครับสิ่งสำคัญครับ Benz รุ่นนี้นะฮะออกแนวจะนุ่มนวลชวนฝันขับสบายนะครับไม่แปลกครับมันคือ target ของรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับแต่ลูกค้าท่านนี้บอกว่าอยากได้ความฟิตความ firm นะครับเติมเข้าไปครับโช้ค strut H-drive Euro Spec ครับปรับสามสิบระดับครับผมได้ความฟิตความ firm นะครับแต่ไม่กระด้างนะครับสิ่งที่ตามมาครับความสวยความลงตัวของตัวรถครับบอกได้เลยว่าใส่ strut ไปแล้วโหลดจัดทรงแบบนี้สวยงามมากครับมันองค์ประกอบมันลงตัวทุกอย่างกับล้อขอบยี่สิบที่สำคัญครับไม่ติดซุ้มไม่กระด้างนะครับมีความกระชับมีการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็เซตนี้นะฮะดูให้จบคลิปนะฮะท้ายคลิปผมจะขึ้นราคาสินค้าของรถคันนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับของทุกๆคนนะครับที่อยากจะตกแต่งรุ่นนี้ครับจะได้วางแผนเตรียม budget มาได้ถูกครับผมร้านผมนะครับอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับผมเพจ Facebook ร้านครับ JSracingwheels ครับยังไงชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ